มา สิแม่นนอนสบายเนาะ นอนผิวปาก มา จั่งใด๋ว่าสิตั๋วนอนอู่ลาวได้เนาะ พ่อเฒ่าเนาะ
สิเด้ย กำลังวางแผนสินอนอู่พ่อเฒ่าแม่นบ่ จ้างก็บ่ได้นอนดอก สบาย
ไป ลองเบิ่งแผนนี่เบิ่งก่อน โอ้ย เจ้าเฮ็ดหยังล่ะพ่อ
โอ้ย นอนแล้ว
โอ้ย ก็เป็นตาสบายแท้
โอ้ย สบายแล้ว นอนสบาย ทิดอู่นี่มันนอนดีคักแน่แท้ แต่ว่าอยากนอนบ่
โอ้ย ข้อยก็บ่อยากนอนแล้ว ภาษาอู่ซื่อ
ๆ เออ บ่ คันอยากนอนเนี่ยมีวิธีให้อยู่
วิธีแนวใด
ลองตั๋วพ่อให้ลงจากอู่ติล่ะ เจ้าก็สิได้นอน
ตั๋วพ่อลงจากอู่
เออ
ข้อยตั๋วบ่เป็นแล้ว ไคแน่แต่ตั๋วให้คนขึ้นอู่น่ะข้อยตั๋วเป็นอยู่
ตั๋วขึ้นจากอู่
ตั๋วให้คนขึ้นอู่นี่ติ
ขึ้นอู่
แม่น ตั๋วให้ลงมาจากอู่น่ะข้อยตั๋วบ่เป็น
ติ
เออ ข้อยตั๋วให้คนขึ้นอู่
สบาย ได้อยู่ สบาย
เออ เอ้า นั่น เห็นบ่
เอ้า บัดเนี่ย ตั๋วให้พ่อขึ้นอู่เบิ่งบัดเนี่ย
พ่ออยากขึ้นบ่อยากขึ้นก็เรื่องของเจ้าแล้ว นั่น
โอ้ หมอนี่แหม เอาอีกแล้ว มันตั๋วพ่อเฒ่านอนอู่อีกแล้ว โอ้ เซ็งเด้วะ